Don't let your life pass you by. Weep not for the memories. Remember the good times that we had. Let them slip away from us when things got bad. Clearly I first saw you smiling in the sun. I wanna feel your warmth upon me. I wanna be the one. I will remember you. Will you remember me? Don't let your life pass you by. Weep not for the memory. I'm so tired, I can't sleep. Standing on the edge of something much too deep. It's funny how we feel so much, but we cannot say a word. We are screaming inside, oh, we can't be heard. And I will remember you. Will you remember me? Don't let your life pass you by. Weep not for the memories. So afraid to love you, more afraid to lose, clinging to a past that doesn't let me choose. Where once there was a darkness, a deep and endless night. You gave me everything You had all, you gave me life, and I will remember you. Will you remember me? Don't let your life pass you by. Weep not for the memory. I will remember you. Will you remember me? Don't let your life pass you by. Weep not for the memory.
ฉันมาเรียนที่นิวยอร์กได้เดือนกว่าแล้ว ตอนนี้เป็นช่วงใบไม้ร่วง ต้นไม้ที่เซ็นทรัลพาร์คเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว ทั้งๆที่เห็นมาแล้วไม่รู้กี่หนจากหนังจากรูปถ่าย แต่เมื่อมาเห็นของจริงเข้าก็รู้สึกตื่นเต้นไม่ได้ การเรียนของฉันไม่มีปัญหาอะไร ตอนนี้การพูดแทบไม่ติดขัดแล้ว และคุ้นกับสแลงต่างๆของชาวนิวยอร์กเกอร์ โดยเฉพาะภาษาของพวกไอ้มืดกับพวก homeless ส่วนทางซานฟราน ก็ติดต่อกันบ้างเป็นครั้งคราว หนูแดง ฉันเพิ่งได้ดูละครบรอดเวย์หนนี้ก็เป็นหนแรก สนุกมาก ฉันจะเล่าให้เธอฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วพูดถึงซานฟรานแค่นี้เองเหรอจ๊ะ
ก็แค่นี้ละค่ะ คุณแม่อ่านดูสิคะ
นี่หนูแดง แล้วหนูพอจะรู้ไหมว่ายายพิมพ์ยังติดต่อกับเจ้าหมอนั่นอยู่หรือเปล่า
ไม่ทราบเลยค่ะ ก็ทราบเท่าที่อ่านจดหมายฉบับนี้ให้คุณพ่อฟังนั่นแหละค่ะ
หนูแดงไม่ปิดพ่อกับแม่นะ
รับประกันเลยค่ะ จะให้ไปสาบานกี่วัดกี่โบสถ์ตาลโตนดกี่ต้น หนูแดงก็ไม่ปลดคุณพ่อคุณแม่หรอกค่ะ ฉันน่ะตอแหลเพื่อแกเลยนะจะบอกให้
โอ้ยก็ดีแล้วล่ะหนูแดง ดีแล้วที่พ่อแม่ไม่ทราบ เพราะถ้าทราบก็มาโกรธฉันแย่เลยสิ
แล้วเรื่องแกกับนายจรนั่นน่ะยังไงยังไงกันฮะ
เรานัดกันไว้แล้วล่ะ จอนะเขาจะมาเยี่ยมฉันที่นี่เดือนหน้านี้
เฮ้ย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  แล้วป้าแก เขาไม่รู้เหรอเขาไม่แหกอกเอาเหรอวะ
เฮ้ยก็อย่าให้คุณป้าทราบสิ จอนก็จะมาอยู่กับเพื่อนเขาที่บรุกลิน
เออดีแล้ว ก็อย่าให้ผู้ใหญ่ของหล่อนน่ะรู้ก็แล้วกันเดี๋ยวหล่อนกับนายจรจะลำบากแน่เลย
โอ้ยไม่มีทางไม่มีทางเรื่องเนี้ยนะเป็นความลับสุดยอด
เออเดี๋ยวฉันลืมไปว่า นี่อีก2 อาทิตย์นะฉันจะไปอเมริกาถ้าโชคดีนะก็จะได้ไปซันฟรานด้วย คราวนี้ละก็ <laughs> ฉันก็จะได้เห็นนายนักขจรของหล่อน ว่าจะหล่อนักหล่อหนาขนาดไหนไง
โอ้โหหนูแดง หล่อหัวใจสลายเลยแหละหนูแดงเอ้ย
วันนี้ไปเรียนเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
สนุกมากเลยค่ะคุณป้า
ที่ว่าสนุกอะสนุกอะไร
ก็วันนี้ ครูให้พิมพ์แปลหนังสือพิมพ์ค่ะ แล้วก็ตอนนี้พิมพ์ก็ได้เป็นหัวหน้ากองบก.ด้วย
อาทิตย์หน้าเนี่ย ป้าอาจจะไปกรุงเทพสัก 3-4 วัน พิมพ์อยากจะได้อะไรมั้งมะ
ไปกรุงเทพ
ใช่
พิมพ์อยากได้ตั้งหลายอย่างนะคะ พิมพ์อยากได้รูปวัดไทย พระปรางวัดอรุณตลาดน้ำรูปบ้านไทยริมน้ำรูปพระบิณฑบาตพายเรือมาบิณฑบาตรูปไทยๆอะค่ะให้เห็นถึงความเป็นไทย
แปลก เกิดอะไรอ่ะ ถึงอยากจะได้รู้พวกนี้
อ๋อก็ พวกเพื่อนฝรั่งอะค่ะเขาอยากเห็นนะ คุณป้าคะพิมพ์ไปก่อนนะคะ
ไม่ทานของเช้าก่อนเลย
อ๋อไม่ละค่ะพิมพ์มีนัดประชุมกับเพื่อนที่กลุ่มค่ะ
เยพิมพ์ แกนึกว่าแกจะหลอกคนแก่ได้อย่างนั้นเหรอ คอยดูนะ ฉันจะจัดการกับแกขั้นเด็ดขาดเลย
ฉันเคยหลอกตัวฉัน